นะครับ วันนี้
เดินพนมมือเดินเดินเดิน
พาน้องกอหญ้ากับคุณแม่นะครับ แล้วคุณพ่อด้วยมาที่พระธาตุนาดูนนะครับ
ไปเดินเดินเดิน
นะครับ พระธาตุองค์พระธาตุนาดูนวันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับ หลังจากพายุผ่านพ้นไป น่าจะใกล้จะผ่านนะ <laughs> จะบอกว่าผ่านไปก็ไม่ใช่ อันนี้ครับ น้องกอหญ้ากับคุณแม่ มามามา จริงๆเขาเคยมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ พามาให้พระผูกที่นี่ผูกแขนให้ แต่เนี่ยโตขึ้นก็ต้องมาอีกรอบหนึ่งฮะ จริงๆมาหลายรอบมากนะครับ นี่พระธาตุครับ
อืมหลายอย่างหลบกันนะ
ยาวอีกอะไรไหมเอายาวสะ
ไปยังอีก
อืม มามามา โอ้เก่งจังเลยพนมมือด้วย เออ พนมมือพนมมือ ตอนนี้ก็สามขวบก็พอดีเดินได้ ตอนนั้นต้องต้องอยู่ในร่มนะครับ <laughs> ตอนพาพญาล้วนมาตีไปตะลีตวน
อืม
ข่อยได้เอาอุ่มไปตากแดดไว้ แดงแดงเลย <laughs> หนาแดงหมดเลย
อันนั้นน้อยๆหนึ่ง
แม่น้อยหน่อย
เอ็ง
เอาโอเคเดี๋ยวให้เขาเวียนเทียนก่อนเอาแค่นี้นะครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นที่ระลึกให้น้องกอหญ้ากันละกันที่พระธาตุนาดูนนะครับอำเภอนาดูนจังหวัดสารคาม